เป็นไงบ้างยักษ์น้อย เออมาอีกแล้วพี่กับน้อง ถามถามถามข่าวเร็ว น้องเป็นไงบ้างยักษ์น้อย พี่เป็นห่วงรู้ไหม อย่าทำน้องอย่าทำน้อง
เออทำไมรู้
อย่าถูน้องอย่าถูน้อง
อ๋อ
สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ มาดูอาการขาบวมของ เจ้ายักษ์ครับเป็นยังไงบ้างวันนี้ อ้าวควานเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ลดลดอยู่ครับลดลดลงมานี่แล้วครับผม
ลดลงมาแล้วเนาะ
เอาแล้ว ครับลง ลงแล้วครับ
อืมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อย
ก็ต้องใช้เวลาครับแต่
เดินได้ดีกว่าเดิมเนาะ
ครับ ก็ลด
เดินได้ดีกว่าเดิม
ลดอยู่ครับ
ยักษ์ยักษ์ เป็นไงบ้างลูก ฮะ เป็นไงบ้าง <laughs> เขาให้พ่อเข้าใกล้เลยนะนี่ ยักษ์เอ้ย ยักษ์ยักษ์ยักษ์ ยักษ์ยักษ์ยักษ์ ยักษ์ เอ๊ะเอ๊ะก้างก้างขวางคอก้างขวางคอ เอ๊ะ นี่ก้างก้างขวางคอนะครับนี่ เป็นยังไงบ้างตัวเองหืม พ่อไปถามข่าวยักษ์น้อยอ่ะ ยักษ์ยักษ์ เอ๊ะดูเขาทำอาการ ยักษ์ ยักษ์ครับ ยักษ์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  ยักษ์เอ้ย ยักษ์เป็นไงบ้างลูก ยักษ์เป็นไงบ้างครับ เอ๊ะเอ๊ะ ดูเขาดูเขา เออ พ่อถามข่าวน้อง หายไวนะครับยักษ์น้อย อย่าไปถูน้องเอาอย่าไปถูน้องอย่าไปถูน้องลูก อย่าไปถูน้องไม่เอาไม่ถูน้อง อ่า
น้องเจ็บน้องเจ็บ
<laughs> สงสัยอะไรสงสัยอะไร สงสัยอะไร ฮะ
ไม่ให้กินหรอก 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 ไม่กินหรอก
<laughs> ยักษ์ยักษ์ โน่นไปห่วงน้องนู่นไปเป็นห่วงน้องนู่นไป เป็นห่วงน้องหน่อยเป็นห่วงน้องหน่อย
ไม่ให้กินหรอก
พรรษา
หรอก
พรรษา สาลูกไม่เอา
ไม่ให้กิน
นั่นมันเป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้องไปยักษ์เอ้ยยักษ์ ยักษ์ครับเป็นไงบ้างลูก นี่ขาบวม ดูให้ดูหน่อยเฮ้า เออ บวมเป่งเลยขา บวมเลย แต่ก็เดินได้ดีบ้างแล้วครับเดินได้ดีอยู่ ยักษ์ ยักษ์มายักษ์มา เอาได้อบเอาได้อบเอาได้อบ <laughs> ยักษ์ ยักษ์เอ้ย <laughs> ช้า ไอ้ว่าสมองนะบ่
เออ
ฮะ
เออ
ไอ้บอกว่าเออ แต่ใครก็งัดไอ้เหวะ
ว่าแต่ แต่ว่าเรื่องเอโซมอนอาจารย์ย่วงจริงเนี่ย
เออ
เพราะว่าช้างจน ช้างนี่เขาต้องต้อง ต้องได้กินก่อนเขา
เออ
ถ้าจากก็ไอ
เออฮะพิเศษแต่นอเนาะ
เออ
จากก็เราเบื่อต้องบุญใจยงเน่า
ไอ้มันหาย เออ
อ่ะจุบแล้วจุบแล้วจุบเออ จุบลุงควานเร็ว เออจุบจุบ
ถ้าบุญจาย่วงกับมันก็รอถ้าบุญจากวเนี่ย
นอกกันนางเอกดีกอดเออกอดเออ เบาๆ
เอามาลง
<laughs>
นู่นนู่นนู่นพ่ออยู่นู่น
เอ๊ะ ไม่เอาอย่าไปทำ มึง มึงตุ้งไอ้บ่
เจอกันเนาะ
เออไอ้โอบลือๆเลยไอ้โอบ
เจอกันเนาะ
สายจะไปแกล้งลุงโป๊ะ กลัว
เออเออจีราเยอะเยอะเยอะ โอ้ย
สายจะไปแกล้งลุงโป๊ะสา นี่กลัวเลย
ไอ้โอ้ไปตัววะ
ตุ้งหะเนาะเดี๋ยวตุ้งไอ้พืชแล้วบ่เจียง สาไม่เอาอืมเดี๋ยวเดินไม่เลี้ยวพ่อนี่ฮะ รถไปเป็นห่วงน้องไปเร็วไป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  เป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้อง ไปเป็นห่วงน้องก่อน นี่เดินไม่เลี้ยวพ่อนี่ฮะ
เยอะก็ง่ายเยอะขนาดเยอะอาจารย์
ไอเวนอะไรมองดิไออะไรมอง
เออ
มาเร็วมาเร็วสองพี่น้องเร็วกลับบ้านเร็ว มามามายักษ์
มาถอยมาถอยยัก
ยักษ์มา
ถอย มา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 
เดี๋ยวเดินไม่เลี้ยวฮะ
ถอยมา ถอย ถอยมาถอย
ยุ่งอะไรกับเขาเนี่ยมานี่
ถอยเฮ้ย มาเลยพี่ถอยมามาแล้วมา
มา มา
บัดไม่ถอย
เออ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 
มา มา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 
เออเออ
มา มา
อ่าช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
มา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 
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ต้องขึ้นมา
ไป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  ไปเป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้องไป เป็นห่วงน้องเด้อ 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 ไปเป็นห่วงน้องเด้อคนสวยเด้อ เป็นห่วงน้องเด้อ ไปเป็นห่วงน้องเด้อ
ไอ้บอกว่าเออแต่ให้ตัวไอ้ก้ม
ไอ้กวาปูแล้วไปเป็นห่วงน้องน้องน้องกลับแล้วน้องน้องน้องกลับบ้านแล้วนั่น ไปเป็นห่วงน้องเด้อน้องเด้อน้องเด้อ เป็นห่วงน้องเด้อเป็นห่วงน้องเด้อ ห่วงน้องเด้อ อืม เป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้องเออ จ้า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 สารักแล้ว อืม รักษาจังเลยรักษาจังเลย รักษาที่สุดในโลกเลยพ่อรักมากเลยฮะ อ่ะ จ้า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  พ่อรักมากเลยลูก รักที่สุดเลยเนี่ยตัวน้อยนี่ หืมไปกลับบ้านปะ ไปเป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้องไหม เป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้องไป เป็นห่วงน้องเด้อยักษ์ไป เป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้องเออ ทำข่าวน้องทำข่าวน้องไม่ <laughs>
ไอ้ที่ด้วยไอ้
ไม่เอา <laughs> สาไปแกล้งแต่ลุงโป๊ะ
เออ
เออโกรธแล้ว โกรธแล้วลุงโป๊ะไม่เล่นด้วยโกรธโกรธ โกรธเล่นกับต้นกล้วยแล้วเออเออ
มักเน่าดิ
เออ
รักแต่เขาคนเดียวเนาะ
จะรักแต่เธอคนเดียวไม่เคยจะมองใคร เออ เออสา
โทรศัพท์
เดี๋ยวตะเกียบตีเดี๋ยวตะเกียบตีไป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  อย่าไปเล่นเดี๋ยวตะเกียบตีมามามา บ้านตะเกียบนะนี่ มาสามาโอ้ยักษ์เป็นไงบ้างลูก ยักษ์ครับ ยักษ์สงบนิ่งมากเลยครับ
ใช่ไหมเฮ้ย
โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วเป็นห่วงยักษ์มากเลยหายไวนะลูกนะแม่ไม่เป็นห่วงนะ
เสร็จแล้วเนี่ยเซ็งแล้วเนี่ย
พี่สาก็เป็นห่วงด้วย
เซ็งแล้วเนี่ย
ถามข่าวยักษ์เร็วถามข่าวยักษ์เร็วถามข่าวน้องเนาะอ่าโอเคถามข่าวเออโอเค วันนี้supansaเป็นห่วง น้องชายมากครับผม
อยู่อะไรอ่ะ
อ่าคอยหายไวๆนะ อ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ครอบครัว Family SRITHAPTHAI ครับขอสวัสดีครับ <laughs>